ทองได้กินในทานอาจารย์ชนะให้ได้กินในทานคุณมาก็ได้สมดังปรารถนา
เอา บ่ได้ซื้อบ่สะคือว่า
ชื่อกันนะชื่อลูกยัง
กรรมการก็ได้จุดมาเลย
ยังละแดง
คนใดก็เจ็บมีได้คนนั้นก็ตกนั้นทองความนี้ก็เจ็บอยู่ที่ได้ความไข่อยู่ที่มีเจ้ามีปัญหาสุขภาพพระบัดนี้เหมือนเลย
มาเอาเงินเอาเงินก่อน
เป็นหมี่เป็นหยังกันบ่มีบ่น่ะ ก็มีเจ้าให้ขึ้นเอาจังหวะเจ้าขึ้นไปเอาซอยเฮาของอยู่ของกินขึ้นไปเอารถมาใช้
เอาเท่าเท่าไรก็
เออนี่แม่น้องมีปัจจัยอยู่สามพันกีบดอกไม้เช่นกูกับสารหนึ่งสอง
เท่าไร
เอาแช่หนึ่ง
โลปงโยธนาสาธุโลปฏิทิทอง
เอาลายแล้วเอาแช่หนึ่งไปชื่อ
ได้กินในทานอาจารย์อาจารย์หาได้กินในทานคุณมาก็ได้สมดังปรารถนาให้เจ้ามีปัญหาสุขภาพพระบัดนี้
อ่ะไปสองแสนนะ สองแสนก่อน
มันเอง
เดี๋ยวครับมันบ่พอแล้วจังมาเอาน้ำเฮาใหม่ นี่
ไปก่อนคนให้
มัน เด้อเด้อ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเพียงเนาะ ว่าจะมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึงพบพ่อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อยเพียงเนาะ V สอง อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้ก็คือว่า อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้อ่า อันนั้นนำกันทุกขั้นตอนเนาะเพียงเนาะทุกอย่าง ในการนั่นทำบุญนี่แหละพี่น้องเนาะทางบ้านทางเฮือนของอันน้องไม้มื้อนี้นะคือบ่ได้มีคลิปอื่นเนาะเพียงเนาะก็คือแจ้งให้ เอฟ ซี ฮู้เลยพี่น้องก็สิได้ถ่ายแต่อยู่นี่เนาะก็บ่ได้ไปทั้งถ่าย แยกคลิปดอกพี่น้องมื้อนี้ อย่างใดก็มาเบิ่งมาชมกันกำลังแซวแซวอยู่คนเนาะเดี๋ยวแพนก็ซีเบิ่งเดี๋ยวเวียงสิย่างเข้าไปทางนั้น มื้อนี้ บ่เวียงเองก็มาเพื่อ เพื่อมาฮอดเนาะพี่น้องมันก็นั่นเติมแต่ว่านอนอยู่พี่เลยมื้อนี้ อย่างใดก็เบิ่งชมกันพี่น้องเลย เพิ่นคนกำลังลังมามัวทานเนาะ อ่าพี่น้องกันเนาะ นั่งๆครับ คือว่า
อันนี้แม่ครับมีปัจจัยอยู่สี่สิบพันกีบหมอหนึ่งหน่วยกดสามหนึ่งสองโมงผมโลธนาหาอยู่ดีมีเฮงกับเจ็บเหลือได้ความไข่อยู่ตรงนี้ให้เจ้ามีปัญหาสุขภาพพระบัดนี้
นั่นจะ ทางพุทธ เอ้ย สบายดีเด้อป้า
กำลังป่วยจะโดนมาด้วยกัน
เออ
บ่มีผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ต้นบัง
ผ้าห่มผ้าห่มใช้ต้นบาง
บริการมันจะได้
เดี๋ยวโทรเบิ่งว่าจิตก่อนได้อเสร็จเด้อ อืม
ไปมาเอาไปลูก
จะหาแต่งเด็กน้อยฮะเมื่อผู้ใดนั่นเฮือนเจ้าผู้เขาน้องวีผู้นั่งอยู่ผู้ ให้เพิ่นเมื่อเอา
อันนี้พอเพียงก็มีปัจจัยอยู่สามพันกีบดอกไม้เทียนกูประสาน
สบายดีแล้วลูก
เอาน้ำให้ให้มันกินก่อน
หนึ่งสองโมงของพุทธนา
อ๋อ
อยู่ดีไม่แห้งแล้วก็เจ็บตัวจะได้ความไก่อยู่ที่นี่ก็ไม่เจ็บปวดไก่บ้าหลายเยอะนะก็ไม่โชคทางท่านเจ้าอยู่ดีในบรรดาทุกข้าพระราช
สองไหล
ไล่อยู่แล้วว่าน้ำขวดน้อยเมื่อวานนี่ได้บ่
พอ
พออยู่บ่
พออยู่เพราะว่าเขาเขาเอาน้ำเติมเพราะว่าเขามีเหยื่อเด็
อ๋อ เดี๋ยวบ่จิตเข้ามาแล้วจังแดนไปเอาน้ำแข็งอีก
หมด มันมันหมดเขาเขายังอัดบ่ทันหมดกดน้อย
อันนี้บอกว่ามีปัจจัยอยู่สามพันกีบนอนดอกไม้เทียนตูดอกกระสานหนึ่งสองโมงผมพุทธนาสาธุโลปฏิจิโตได้กินได้ท่านกับท่านนี้ท่านหาได้กินได้ท่านกุปมาความได้สมดังปรารถนาก็มาทราบมาแล้วธุรกิจไม่รู้เราประคนในบางคนเราจะเงินใจก็ไปแล้วเขาสะพานทองความไหลความเจ็บที่ได้ความได้อยู่ที่นี้เจ้ามีบรรดาทุกข้าพระราช
ใครแต่วันบดมื้อนี้เนาะ คิดว่าฝนสิตก แกงพี่น้อง <laughs> แกงกระดูก เข่าตัวนี้เนาะ บ่ สบายดีเด้อ ทางไหนเด้พ่อครัวแม่ครัวนี่ <laughs> โอ้
อันนี้ถ้าแต่มีปัจจัยอยู่ชิพันกีบเนาะหมอหนึ่งหน่วยแล้วก็สารหนึ่งสองโมงโมงมุตนาอยู่ดีเองแล้วความเจ็บที่ได้ความไก่อยู่ที่มีก็มาเจ็บปวดไข้บ้านไหนเลยนะก็มาโชคทางท่านเจ้าอยู่ในบรรดาทุกข้าพระราช
สบายดีเด้อผู้ช่วย ฮะ
บ่เวียงอันนั้น มอนเข้มมันยาวแท้มันน้องบุญบ่เห็นบ่ เพิ่นถามหา
แบบใดเด้บ่
อ้าวช้ำแขนหน้ามอนนั่นแหละยาวซ้ำนี่เพิ่นว่า เงียบเอาเลยเงียบเอามันบ่เห็น เพิ่นว่าบ่เห็น เอามาได้ไหมเถอะตามบ้าน
ถามเบิ่งหาหาอันอันจัดแจงใช่เบิ่ง เอาแพ้เขา
เงียบเอาเด้หมอนี่
<laughs> เขาบอกให้เจ้าตรวจเบิ่งมื้อน่ะ คนบ่จักเนาะมีแต่คนบ่จักว่าไผก็ว่านี่แหละอาศัยผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นนี่แหละ
เดี๋ยวเท่าเดี๋ยวอันเดี๋ยว
อ่าเพิ่น
อันนี้พยุงมีปัจจัยอยู่สิบพันกีบประสานหนึ่งสองหมอหนึ่งเลยโมโมทนาสัตโลปฏิจิโตได้กินในทานเนี่ยทานนี้ชาหนาได้กินในทานกุมมาความได้จมดับปรารถนามาทามาแล้วธุรกิจมนุษย์เราคนในเมืองคนเราจะจดเงินใจก็ไปแล้วเขาตะพานทองความไหลกับเจ็บอยู่ที่ได้ความอยู่ที่นี้พระเจ้ามีบรรดาทุกขาพระราชบัดนี้
ใช้เงินบ่ผู้ช่วยเพิ่นได้ใช้เงินบ่ตุน ฮะ ใช่บ่ใช่ใช่เท่าไหร่แนวใด
กันเลย
สิบสามพันก็ได้ แพ้ได้ลูกเอ้ย
แพ้ยังแพ้เอาแพ้มา
ก็แพ้เงินน้อยก็บ่มีวะแพ้ใหม่ในเฮือนบ่มีวะ
ไปหา
ใจจะว่ามีช่องมีบ้านหนึ่ง
อันนี้แม่พวกมีปัจจัยอยู่สามพันกีบนอกหมอหนึ่งหน่วยกับสามหนึ่งสองโมงโปรโมทนาขาดที่รถปฏิทิโตได้กินได้ทานกับท่านมีชาหนาได้กินได้ทานคงมาความได้สมดับปรารถนาธรรมทานมาแล้วจริงๆ
นะป้า
ปรากฏในมงคล
เพิ่นยันว่าเพิ่นแค้นใส่ต้นนี่เพิ่นแค้นใส่บ่เงินน้อย เฮาไปหาแรกนะบ่ได้อันเงินน้อยอันนั้นน่ะมีแต่ใบสิบพันเด้ อันนี้แค้นใส่ต้นตัวนี้แค้นใส่นี่ล่ะ
จะให้เงินล้านหนึ่งเนาะ
แม่
ป้าบอกว่าไปชโนแหละผ้าห่มชิ้นแพ้ เสื้อเออ ไม่ได้พอบ่มีเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าอันนี้แสนหนึ่งตัวนี้อันไว้ยันว่าจากแขนต้นแขนยังแขนนี่ก็ มีแต่ใบสิบพัน
เงินพันนี่ส่งเงิน ใส่ในนี่อันนี้ไป แสนหนึ่ง
ฮะ ใช่นี่นะ เนี่ยตัวตัวใบสิบพันเลย ใบสิบพันนะแสนหนึ่งด้าน
ปลากระทงอย่างสดับว่า
เดี๋ยวปลาเราจะ
อ๋อ
นะทงยางคอยให้เขาใส่เงินนะฮะ
ตัวนี้เพิ่นเอิ้นมาต้นยังผู้ช่วย อ๋อ
อันนี้แม่หอมมีปัจจัยอยู่สามพันกีบหมอหนึ่งหน่วยโมโปรโมทนาหาอยู่ดีมีเฮงก็เจ็บเดือดจะได้ความไก่จะมีให้เจ้ามีวันนาทุกข้าพระราชนี้ มันเงิน
เนยเนยใช่รถใช่รถ
อันนี้น้องดาวมีปัจจัยอยู่สามพันกีบ
ฮะแม่นแม่นแม่น เอาใส่รถ
ได้กินได้ทานกับท่านนี่ชาหนาได้กินได้ทานคุ้มมากความได้สมดับปรารถนาพระเจ้ามีวันนาทุกข้าพระราชนี้ มันเงิน
<laughs>
อันนี้แม่สงมีปัจจัยอยู่ชาพันกีบดอกไม้เทียนกูประสานหนึ่งสองโมงผมตนาสาธโลจุปฏิทุโทได้กินในทานกันชาตินี้ชาติหนาได้กินในทานคุมมาความได้สมดับปรารถนาเจ้ามีบรรดาทุกข้าพระราชเงินมันเงิน อันนี้แม่ฉันมีปัจจัยอยู่ชาพันกีบดอกไม้เทียนกูประสานหนึ่งสองโมงผมตนาสาธุโลปฏิทุโทได้กินในทานกันชาตินี้ชาติหนาได้กินในทานคุมมาความได้สมดับปรารถนาเจ้ามีบรรดาทุกข้าพระราชเงิน
นี่
มันเงิน
เบิ่งทางนี้บัดมันเฮ็ดหยังทางนี้บัด มีหยังแค่ตัวนี้เพิ่นเอิ้นหยังฮะ
สามนี่
อันนี้นะ
ต้นหญ้า
ต้นหญ้าต้นหญ้าแขนไป
ต้นหญ้าไป ประชา
อ๋อ
มีต้นหญ้าแล้วก็มีต้นบังต้นนั้นทั้งหากมันไป
แขนนั่นแขนนี่ใส่นั่น
ต้นบังต่างหาก
ประชา
อ๋อ
ไปแล้วก็ปะอยู่หุ่นนี่มีเงินมีหยังเลยให้ครูบาเพิ่นตัวนี้นะ
แม่ชักก็มีปัจจัยอยู่ชาวบันกีดอกไม้เทียนคู่สารหนึ่งสองโม
ไปฮอดพุ่น
อ๋อ
โมทนาสาธุโลปฏิโต
เลยว่าปิดเอาดอกเงินนั่น
ได้กินในทาน
ของฮี
ป้าไว้
กันชาติ
ของเฮ็
ก็พออยู่
ชาติหนา
ดในนี้
พอกิน
ได้กินใน
อะนะ
อันนี้ฮะ
ทานคุมมาความได้สมดับปรารถนาเจ้ามีบรรดาทุก
อ๋อ <laughs>
ต้นเข้าภาษาสูชักตัวนี้ฮะ
ข้าพระราชเงิน วันเงิน
อ๋อต้นสุดซัก
คันมีเงินมีหยังมีเครื่องมาสั้นซะแขนนั่นอยู่หั่นน่ะ
จะน้อยจะน้อยเข้าเขนจะน้อยเข้าเขน
แขนก็มาก็ ตั้งก็บ่อยู่ด้วยนะจับเมียนแล้วย่านมันล่มนะย่านครูบาเพิ่นสิบ่ได้นำก็
เลยเลย <laughs>
เขาจะเฮ็ดให้เพิ่นนั้นเพิ่นถวายให้พุ่นแล้วก็ให้ครูบาได้เป็นผู้เอา
มันเพราะว่าเห็ดตำนี่
พอพอพอ
โอ้ยพอ
พวงอะไรอ่ะ
พอตีเขามาหน่อยอยู่เลย
<laughs>
สี่อันนึงนะ
ไอ้น้องจ้อยอ่ะ
เอาเฮ็ด
น้ำก็ตั้งเลยหาเจ้ากัน
เออตั้งหันแล้ว
ต้องมี
พอแล้วลูกหลานอ่อนพูดอ่ะ
คนมามุงมาทานเนาะพี่น้อง ทางนี้ทางน้องดาเป็นเป็นผู้ รับผู้จด เนาะ กับอันนั้น
อย่างอย่าง
อืม
วันนี้มันกระทงของยางอ่ะ ไม่ในทงของยาง
เขายังซื้อมาอีกอยู่บ่จิตยังแก่มาอยู่เฮา
น้ำหวานกว่า
แม่นเฮาซื้อมาอยู่ ให้
เอาไปเอาเสาสองแพ็คมามาใส่ตีนเม่งมันวะ
เลย เออเอาใช้รถเอาตัวใดมันนั่นเพราะว่าเฮาให้บ่จิตแก่มามันดัง หลายเติบพี่น้องเนาะ อืม ช่วยกันเฮ็ด อันนี้คนอันเลิกไปชุดหนึ่งนะบ่ลุง
อัน คือแต่ย่อย่อเข่าจะเข่าแก่ยัง
อ๋อ
มันย่อ
ยังรอบรอบเที่ยง
รอบเที่ยง
อ๋อ
รอบเที่ยงเขาเพราะว่าเขาอาหารตามรอบเช้ากันเหลือเหลืออยู่แล้วก็ใส่ย่อรอบเที่ยงเลย
เลยเลย
พอน่าจะพออยู่
เลย
หมดตอนเที่ยงตอนแรกก็บ่บ่ได้ดอก
อืม เลยเลย
พออยู่อาหารการกินก็พอน่าจะพออยู่
อืม เลย
ชิ้นหมูกำลังกำลังเพิ่นมาจัดขัวไว้
อ๋อ
มาจัดขัวขัวเสร็จลาบลาบย่อตอนเที่ยง
เลยเลย
ย่อสุดถึงละ
เดี๋ยวมันวิทย์ตอนเที่ยงตอนยังนะเฮาจังคอยว่ากันเรื่องน้ำกับปุ่นเนาะ อืมอ่านั่นก่อน ถือว่าจัดแจงมายังเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอาเอาเหล่าไปให้เฒ่าแก่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถเฮาแม่นเฮาก็ซื้อมาอยู่อันน้ำรถบ่จิตผู้เพิ่นทันได้มาฮอดซื้อมาเพิ่มอีกอยู่น้ำส้มน้ำหวานเหล้า
เหล่าตัวแล้ว
อ่าซื้อเข้ามาอยู่
อันนี้ ไว้เยี่ยมตอนแรก
<laughs> ไปเพื่อบ่แรงกันแหละเออ เออ
เออ อันนี้นะนี่มีปัจจัยโยชาพันกีบนอกดอกไม้เทียนคู่กับสารหนึ่งทองโมกผงยุทธนาสาธุรปฏิสิทองได้กินในทานการจัดนิชาให้ได้กินในทานคู่มาข้าเจ้าสมดับปรารถนา
เอา บ่ได้ซื้อบ่ซะคือว่า
ชื่อกันแล้วชื่อลูกยัง
กรรมการก็ได้สู่ทั่วโลก
ยังละแน่
บางคนได้มาพูดแล้วพูดแล้วมีใจมาแล้วกับสะพานทองความนี้ก็เจ็บอยู่ที่ได้ความไข่ที่มีเจ้ามีบรรดาสุภาพราบันนี้เหมือนเลย
บ่ว่าเอาเงินเอาเงินก่อน
เป็นหมี่เป็นอย่างกันบ่มีบ่น่ะ ก็แม่เจ้าให้ขึ้นเอาจังหวะเจ้าขึ้นไปเอาซอยเฮา ของอยู่ของกินขึ้นไปเอารถมาใช้
เอาเท่าเท่าไรก็
เออนี่แม่ลงมีปัจจัยอยู่สามพันกีบดอกไม้เทียนคู่กับสามหนึ่งทอง
เท่าไร
เอาแช่หนึ่ง
โมพงยศนาสาธุรปฏิทิทอง
เอาลายแล้วเอาแช่หนึ่งไปชื่อ
ได้กินในทานกับฉันฉันให้ได้กินในทานคู่มาพระเจ้าสมดับปรารถนาให้เจ้ามีบรรดาสุภาพราบันนี้มันเอง
นะไปสองแสนนะ สองแสนก่อน เดี๋ยวครับมันบ่พอแล้วจังมาเอาน้ำเฮาใหม่ นี่
ไปก่อนคนให้
มัน เด้อเด้อ แจ้งแค่พี่น้องกันเนาะ
ตัวดิบนี่แล้วตัวกินนี่แล้ว
เก๋เรามาหลายได้แสนหนึ่งเนาะ
จะนายว่านฮะ
โอ้ยเวียได้เก๋ตลอดจ้ะโอ้ยเวียคนคนเอาตะกี้เวียคน
ยังบ่มี
เวียกา
อืม
อันนี้แม่สงกามีปัจจัยโยหาชิพันกีบหมอหนึ่งหน่วยกับสารหนึ่งสองโมโพทศนาสาธุโลกติติโตได้กินได้ทานกับชาตินี้ชาติหน้าได้กินได้ทานกุปมาความได้สมดับปรารถนากับประทานประเรื่องจริงจริงมรดกบางคนใดบางคนละจะจดเนื้อใจก็มาแล้วเขาตะพานทองความใหญ่กับเจ็บจะได้ความไข่จะมีอาเจ้ามีวันนาสุขภาพราบัด
คนก็คือว่าแหละเนาะพี่เนาะก็ ควร คนมาโมมายังคนนั้น นั่งนั่งจดนั่งแต้มอยู่ทางในพุทธ มีทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่น ทางพ่อบ้านเพิ่นทางนี้เนาะ เพิ่นมาได้นั่น นี่เป็นทาง คนมาโมมาทานเนาะ เป็นข้าวสารตัวนี้ อ๋อ มามูบุญน่ะจดไว้บ่ อ๋อ ได้ได้ได้ มามูมายังน่ะเป็นจดไว้นำพี่น้อง ทางเขาโอ เป็นต้น เฉพาะต้นนี่สิอัน มีแต่ ฮะ บ่ อ๋อ
น้องตะเบินเอาหม้ออะไรเด้อ หม้ออะไรเด้อน้องตะเบิน
อืม
ของมันจากสามแสน ประเทศสามแสนหกแสนเลยดิ พามาโคสามสิบ พามาคุณสามสิบต้นปัญญาก็ห้าสิบ หลายเติบเลยโอ้หลายเลย เรียนโมทานก็โอ้ยก็แล้วแต่ มันสถานที่
เป็นของนั่นคนมามูหมอนเป็นเพิ่ม ไปจัดแจงใส่
ไม่ได้ด มาก็ได้สมดับปรารถนาขอประทานไปแล้วจริงๆมันหลดปรากฏในเมืองคนเราจะจนเนื้อใจของมันแล้วเขาสะพานทองกว้างใหญ่ก็เจ็บอยู่จะได้ความไข่จะมีเจ้าไม่บรรดาทุกข้าพระราบัญยืนบัญยืน
เขาหาแจกได้หมดหาแจก
เขาบ่ทำนี่
นั่นว่านี่
ฮะ
พอไปเอาไปหมดเลย
เอาเอาเจ้าวอกมาเลยช่างอันนี้ได้ไปโจกต้นบังเขาบอก โอ้ยาได้สิโอ้นะ โอ้เราโทษค่ะ
ไปนะพ่อปะ จะปลาเลยในยางจะเบอร์ไหน
ดีบ่แน่น
นายมือได้ว่าแจกนั่นน่ะ แจกสักพัดน่ะ เวแล้วน่ะ
อืมเบิ่งก่อนพี่น้อง
เอาละลูกแล้วก็บอกว่ามามอบให้เจ้าแพรบ้านใหญ่
อ้าวเท่าใหญ่พูดปลากันพูด อ้าวนี่ อะไรท่าน อันนี้หันจัดแจงใช่ เรื่องอยู่ด้วย
จากเพิ่นว่าหยังพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังจัดแจงอยู่เนาะ เฮาก็
ต้นต้นต้นนี้ต้นเพิ่นไปไปกลางทางอะบังเด้
อ๋อ
เพิ่นเคยเฮ็ดบังบังเดี๋ยวกูมาแต่ภาษานี่แม่น
โดย
หยาดน้ำต้นนั้นนี่
อ๋อ
ต้นต้นนี้
ป้าพรป้าพรยังไปอยู่
ไปไปแล้วไปแล้วเราออกไปแล้ว
เพิ่นยังไปอยู่
มันไปแล้วรอถ่ายจังเลย
ถ่าจักหน่อย มันใส่หลายอย่างอันนี้เนาะมันบ่คือกันกับบ้านเฮา บ้านเฮาอ่ะต้นบางอยู่ห่างเอาต้นแบบนั้นได้ เอาต้นน้ำกองบุญนั่นได้
ต้นต้นนี้นะเป็นเป็นมียังใส่น้ำ
โอ้ โดย
บัง
เพิ่นเฮ็ดบ่คือกัน อืม
เงินเงินก็บ่ได้แข็งได้ใส่ถุงยางพอไปเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นว่าหาไม้หามแล้วบัดนี้เวลาไปไปหามเลยหามหามอย่าง
เอ่อ บ่
กูกูขี่รถไป
อันนี้ใบหยังชาอันนี้นะ
พวกพวกกันกังคองบ่ไปกังคอง
อันนี้เพิ่นต้องมาใส่บ่แต่ละนั่น
แม่ แม่เฮ็ดบุญบุญแจกแจกแล้วเงินเอามาใส่
โอ้
ใบใบกังคอง
<laughs> เออไปหลายบ้านก็เห็นหลายอย่างเนาะ
ไอ้ อันนี้ยังบ่ฮู้ซ้ำเขาว่าไปเอาใบกังคองกังคองบ่ฮู้ว่ะ
<laughs>
มา มาวันนี้จะเห็นเห็นคักใบอันนี้
อ๋อ
แต่เก่าบ่ได้สังเกตว่าเพิ่นเฮ็ดบุญแจกแล้วไปโมบุญโมบุญซื่อ
เลย เลย
บ่ได้เห็นบ่ได้จักเทื่อ
เนาะ
บ่ได้สังเกต
อ๋อ
ไปอยู่บ่ได้สังเกตว่ามีบ่มีน่ะ
เนาะ <laughs> เออเออ
คือกัน
ฮะมีแต่ว่ามีหยังก็นั่นหั้นนะบาดนี่เนาะแล้วมันขาดเรือหยังมันบ่ พอหยังก็คอยนั่น
ใจน้ำปอน้ำไม้เมาเหล้า
<laughs>
เมาคักเมาแหน่เด้กู
เนาะ
ซาสมักซายัน
<laughs>
ยันเราตบลูกเรา
เออ
มันเข้านี้ยังโดดใส่กัน
อืม
นั่นแหละ
อืม
ฮะ บ่มี
บ่มีเงินน้อยได้
ไม่ได้ไป
อ่าสบายดีแล้วดิ เลย พ้นไปให้น้องน่ะไปครับน้องเพิ่นอยู่พ้น เขาเอาดิ อ่ะพี่น้องเนาะเห็นอะไรพี่น้องเอ้ย ตัวใดมันตัวใดฮู้ก็ฮู้ตัวใดบ่นั่นมันเพราะว่า มันบ่คือกันน่ะนะพี่น้องบ่คือกันแล้วก็ จังใดก็อัน นั่นนำกันพี่น้องเนาะเอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็ คล้ายๆคือกันน่ะแต่ก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีนั่นนั่นนี่เพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าตามที่เฮา คุยกันตะกี้ก็จะมีแต่กองบุญตัวนี้ ก็จะมีกองแจกกองนั่นก็ อันนี้อันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกพี่น้องเลย อ่ามันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮะบ่ว่ากันพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังคอยเคลียร์คอยจัดแจงใส่อีกไปติดตามในคลิปต่อไปพี่น้องเลยอ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
เอามายังจะสร้างยังอีกบัดนี้
กันคอมพิวเตอร์เสียไปตัดผมให้ท่านหมอ
อ๋อ
ลืมสากไว้อยู่เพื่อน
โดยโดย
อ่านี่เขา
อ่าหากันมาฮอดบ่
มีปัจจัยอยู่หาชิพันกีบเนาะ
หากับมาฮอด
โดยโดยโอ้ทางเบาดีเพิ่นก็เข้าไปหมู่แล้วพี่น้องเลย
ประเคนครูและประกาศ
แม่นเบาเลยเป็นขโม
ได้กินทานในชาตินี้ชาติหน้า
โดย
จะโมแล้วเหรอ
ได้กินได้ทาน
อ่า
บ่
ทุกมาพาได้สมดังปรารถนา
อ่า
บ่โมแล้วเนาะเจ้าภาพ
ข้าพเจ้าไปแล้วจึงกินก็หลบก็ได้ก็ได้จำได้ก็ได้เขา
<laughs> เออสิหมู่อยู่บ่ได้พ้นเขาว่าข่อยบ่ได้เมื่อง่ายเด้
ที่มีเจ้ามีวันทุกครั้งพลัง
อ่า โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปก่อน จักหน่อยจังกินข้าวเนาะ อ่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วผิดพลาดกันใดต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องเนาะมืดผลซ้ำพี่น้องเอ้ยคือผลสิตกซ้ำขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดสุขุทุกคนเนาะ